สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและตัวของท่านก็จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะและนี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปหรือนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะชาวราศีตุลในช่วงระยะเวลานี้ถ้าใครเลื่อนผ่านอุ้ยน่าเสียดายแทนท่านมากๆค่ะเพราะอะไรเรามารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวนะคะเอาละชาวราศีตุลมาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 16-30 เมษายนโชคลาภของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างการงานจะติดขัดไหมการเงินมีปัญหาหรือไม่แล้วช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือไม่เรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานก่อนเลยค่ะเป็นอันดับแรก ชาวราศีตุลต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นะคะไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่าทำอาชีพอิสระทำงานส่วนตัวเป็นนายของตัวเองสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ค่ะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยจะได้ดังใจท่านมากนักนะคะเรียกได้ว่าหวังอะไรพลาดหรือว่าหวังอะไรมักจะไม่ได้ตามที่ท่านคาดหวังมักจะติดติดขัดขัดมีปัญหาเยอะมีมาให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลาในช่วงระยะเวลานี้นะคะปัญหาเข้ามาเยอะมาก ฟังให้จบนะคะอย่าเพิ่งไปไหนเพราะการที่เรารู้ทิศทางของดวงเรารู้ล่วงหน้าจะเป็นผลดีต่อเรามากๆเราจะสามารถนำไปปรับใช้กับตัวท่านได้และที่สำคัญเราจะสามารถรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้และแก้ปัญหาได้ตรงจุดหากว่าเกิดขึ้นกับท่านนั่นเองนะคะเป็นอันว่าเรารับรู้ ล่วงหน้าดีกว่าเราไม่รู้เลยนั่นเองนะคะเอาล่ะมาต่อกันเลยค่ะช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลท่านจะต้องเผชิญกับปัญหามากมายการทำงานก็ไม่ค่อยจะราบรื่นมักจะติดติดขัดขัดแต่ในช่วงนี้ไม่ว่าตัวท่านจะเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตามนะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว สุดท้ายแล้วมันเหมือนมีปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านจะสามารถแก้ไขกับปัญหาต่างๆนานาได้ทุกเรื่องเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าทุกเรื่อง อะไรที่ท่านคิดว่าท่านจะแย่ท่านจะไม่แย่ แต่ว่าก่อนที่ท่านจะแก้ไขได้นี่ก็ชนิดที่ว่าท่านนี่แทบจะถอดใจเลยทีเดียวนะคะ หืดขึ้นคอกว่าจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆนานาได้ และช่วงนี้ข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือว่า ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านจะมีคนคอยชี้แนะแนวทางดีๆให้ อะไรที่ท่านคิดว่าท่านจะต้องแย่ บางท่านโอ้โหนั่งเครียดคอตกคิดหาทางออกไม่เจอ แต่จู่ๆมันก็เหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับท่าน ช่วงนี้ใครที่ทำงานประจำท่านจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันอึดอัดลำบากใจมากๆ เพราะว่าท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ท่านนั้นไม่ค่อยจะชอบหรือว่าไม่ถนัดไม่คุ้นชินนั่นเองค่ะ บางท่านตัดพ้อเลยนะ คนตั้งเยอะตั้งแยะไม่ให้ทำ ทำไมจะต้องเป็นเรา เราไม่ชอบก็ทำไมจะต้องเป็นเรา ท่านมีดวงจะได้ทำงานแทนคนอื่นด้วยในช่วงนี้นะคะ จะได้แก้ไขงานของคนอื่นอีกต่างหาก จะได้แก้ไขงานแทนคนอื่นช่วงนี้งานที่ท่านจะได้ทำมักจะเป็นงานที่ยาก เป็นงานแก้งานยาก บางครั้งนะคะ เป็นงานที่ท่านไม่อยากจะทำ แต่ก็ต้องจำใจทำ แต่ว่าแปลกนะคะ งานที่ท่านไม่อยากทำ ไม่ได้ อยากจะทำหรือว่าไม่ได้อยากจะแก้ไข ท่านกลับทำได้ดี ผลสุดท้ายทำออกมาดีนะคะ ช่วงนี้การทำงานของชาวราศีตุลจะไม่ค่อยนิ่งจะได้ทำนั่นทำนี่อยู่เรื่อยๆนะคะ เรียกได้ว่าจะว่าสนุกก็สนุก จะว่าเครียดก็เครียด ช่วงนี้ท่านจะต้องมีสติมีสมาธิในการทำงานให้มากๆ และที่สำคัญให้ควบคุมอารมณ์ของตัวท่านให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้การทำงานของท่านถึงแม้ว่าจะทำไปแก้ไขไปก็ตาม และบางครั้งจะต้องทำงานแทนคนอื่นก็ตาม แต่งานของท่านนะ งานที่ท่านทำนั้นจะออกมาดีนะคะ สุดท้ายแล้วงานออกมาดีช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีเหตุให้ต้องเดินทางหลายครั้ง บางครั้งจะเป็นการเดินทางแบบปุบปับฉับพลัน ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเลยทีเดียวค่ะ ชาวราศีตุลถึงแม้ว่าท่านจะเผชิญกับปัญหาต่างๆนานา แต่ว่าท่านจะไม่ถึงกับ ท่านไม่ถึงทางตัน แม้แต่เรื่องเดียวเลยทีบอกได้เลยนะคะว่าจะไม่ถึงทางตัน แม้แต่เรื่องเดียว ทุกเรื่องท่านจะมีทางออก สุดท้ายแล้วท่านจะรอด รอดเพราะตัวท่านหาทางออกได้เองด้วยสติปัญญาและความรู้ความสามารถของท่านเอง และที่สำคัญท่านยังคงมีคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้การสนับสนุนในช่วงระยะเวลานี้ ท่านไม่โดดเดี่ยวค่ะ ชาวราศีตุลยังพอจะมีคนที่ท่านนั้นพึ่งพิงได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะถ้าท่านนั้นตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามนะคะ หากเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ หรือว่าหากท่านแก้ไขกับปัญหาเรื่องไหนๆก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ สิ่งที่ท่าน ตั้งใจที่จะทำและมุ่งมั่นตั้งใจทำ ท่านจะสามารถทำได้ ท่านจะมีโอกาสทำสำเร็จ ขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานนะคะ ท่านจะสามารถแก้ไขได้ไวขึ้น ถ้าเกิดว่าติดขัดมีปัญหานะคะ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าใจร้อนวู่วาม ให้ท่านแก้ตามขั้นตอน ทีละ step ทีละ step เพราะว่าบางปัญหาจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขกับปัญหา เพราะว่าเป็นปัญหาที่ยาก และเป็นปัญหาที่หินสำหรับบางท่านนะคะ แต่สุดท้ายแล้วท่านจะสามารถแก้ไขได้อย่างแน่นอน หากท่านยิ่งใจร้อน ตีโพยตีพาย ท่านยิ่งจะเครียด ยิ่งหาทางออกได้ยาก แต่หากท่านนั่งนิ่งๆ ค่อยๆคิด มีสติ ท่านจะหาทางออกได้ไวมากๆ ให้ท่านลองสังเกตดูนะคะ และช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังอารมณ์และคำพูดที่แรงๆ อารมณ์ร้อนและคำพูดที่แรงๆ พูดออกไปแล้ว คนอื่นรับฟังไม่ได้ ท่านเตือนแต่เขาจะหาว่าท่าน ตำหนิเขาดุเขาบ้างล่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังนะคะ คำพูดที่แรงๆ ท่านหวังดีแต่คนอื่นอาจจะคิดว่าท่านหวังร้าย หรือว่าไม่พอใจเขาก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังค่ะ เน้นย้ำว่าให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูด ไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ ท่านจะเดือดร้อนเพราะการกระทำและคำพูดของตัวท่านเองนะคะ เอาละค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีตุลกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลท่านใช้เงินเก่งมาก ใช้เงินเก่ง เจออะไรก็ซื้อเห็นอะไรก็อยากได้ ช่วงนี้ท่านจะหมดเงินไปกับการช้อปปิ้งเยอะมากๆ เจอนั่นก็อยากซื้อ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะ ท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อแต่เจอปุ๊บแล้วเห็นโอ้โหชอบซื้อเลย และบางท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ หมดเงินไปกับการกิน หมดเงินไปกับการเปย์คนรอบข้าง ซื้อข้าวของเครื่องใช้ ทั้งของใช้ส่วนตัวและซื้อของเข้าบ้าน ช่วงระยะเวลานี้ ค่าใช้จ่ายภายในบ้านของท่านก็จุกจิก ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายภายในบ้านของชาวราศีตุลเยอะพอสมควรนะคะ และมีดวงที่จะต้องหมดเงินไปกับการรักษาสุขภาพ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของบุคคลภายในบ้านนะคะ แต่ว่าข้อดีของชาวราศีตุลก็คือว่าไม่ว่าค่าใช้จ่ายของท่านจะเยอะยังไง ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างแน่นอนค่ะ หรือหากตัวท่านการเงินติดๆขัดๆมีปัญหา สุดท้ายแล้วท่านจะมีทางออกมีทางแก้ไข ในวันที่ท่านกำลังจะแย่นะคะ ชาวราศีตุลท่านมักจะมีทางออกเสมอ ทุกเรื่องเลยทีเดียวค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองท่านหรือว่าบุญเก่าที่ท่านเคยทำมานะคะ ย้อนกลับมาช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆนานา เช่นในช่วงนี้ล่ะค่ะ จะแยกกลับมีทางออกบางครั้งนะคะ ท่านเองยังงงนะโอ้โหอยู่ๆก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งๆที่โอ้มันมืดแปดด้านจะถึงทางตันหลังพิงฝาหลังชนฝาแล้วนะแต่ว่ามีทางออกเฉยเลยนะคะหากท่านเข้ามารับฟังถึงตรงนี้ให้ท่านลองสังเกตดูก็ได้นะคะว่าจะเป็นจริงตามนี้หรือไม่เพราะว่าชาวราศีตุลจะเป็นคนที่มักจะรอดพ้นในเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมักจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยทุกครั้งและตลอดเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญโชคลาภของชาวราศีตุลข้อนี้สำคัญมากนะคะช่วงนี้ค่ะโชคลาภของท่านจะมาในลักษณะของที่ว่า ในลักษณะที่ว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือไม่ก็ท่านจะสามารถแก้ไขกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้นั่นเองนะคะช่วงนี้ค่ะชาวราศีตุลหากท่านอยากจะทำบุญให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับการให้ทานนะคะให้ทานคนที่ลำบากหรือว่าช่วยเหลือสัตว์พิการบริจาคสิ่งของหรือช่วยเหลือคนที่ลำบากก็ได้หรือทำตามที่ท่านนั้น สามารถทำได้และหากท่านมีโอกาสได้เข้าวัดไหว้พระทำบุญนะคะให้ท่านบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงหรือหากท่านไม่มีโอกาสที่จะได้ไปไหนเพราะว่ามีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างก็ให้ท่านนั้นสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆนะคะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีตุลให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีค่ะ